สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีกันย์นั่นเอง วันพุธแบบนี้ก็ต้องอยู่กับสองราศีนี้กันในทุกๆสัปดาห์นั่นแหละนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของชาวราศีสิงห์กันก่อนดีกว่า นะใครคิดว่าเราจะไม่กดเอฟเฟกต์คุณคิดผิดนะฮะ <laughs> อ่ะ เรามาคุยกันชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นั้น มีเรื่องราวหลายๆอย่างที่น่าเตือน ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องราวที่ เรานั้นจะต้องเข้าไป เกี่ยวข้องกับคนต่างๆมากมายหลายกลุ่ม เอ๊ะ พูดเหมือนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า ถึงแม้ว่าไม่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือเปล่านะฮะ อาทิตย์นี้เราก็จะต้องเตือนแบบเดิม เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ จะต้องไปคุยกับ คนหลายๆกลุ่มหลายๆพวกหลายๆพ้องจริงๆ แต่ว่าในสิ่งที่น่าเตือนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเจอสถานการณ์แบบไหน แต่เป็นว่าเราจะต้องทำยังไงในสถานการณ์นั้นต่างหาก สิ่งที่ควรจะทำนั้นคือการปรับตัวเข้าหาอีกฝ่าย การทำตัวเหมือนดังน้ำที่ไหลเข้าไปสู่ภาชนะใดก็รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะนั้นๆ การทำตัวเป็นเด็ก เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยว เกี่ยวเต็มๆเลย การทำตัวเป็นเด็กน่ะ มันจะทำให้ เราพร้อมที่จะรับ ตัวตนของคนที่เราพูดคุยเจรจาหรือว่าเดินโปรเจกต์ด้วยกันอะไรพวกนี้ จัดการด้วยกันเนี่ย มันจะทำให้เรามีบุคลิกของเขาได้ง่ายขึ้น เข้าใจป่าวะ เข้าใจแหละ ก็คือเราต้องพยายามเป็นพวกเดียวกับคนที่เราจะไปด้วย เพราะว่าเราก็จะต้องไปอยู่กับ คนหลายๆพวกหลายๆกลุ่มหลายๆกองนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ และ ใน และได้รับการยอมรับความเอ็นดูหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างจากทุกๆฝ่ายนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูชาวราศีกันย์กันต่อดีกว่า ชาวราศีกันย์เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่บทจะว่าดีก็เรียกว่าดีมากมาย มากมายเหลือหลาย บทจะว่าไม่ดีก็ เรียกว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจ เพราะฉะนั้นความไม่ดีทั้งหมดมันลงแก่ร่างกายเรา ถ้าหากว่าเราทำงานจนเหน็ดเหนื่อย ก็ให้คิดว่าเรานั้นน่ะก็เหนื่อยแค่กาย แต่ว่างาน งานที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าสิ่งอะไรที่เราได้ทำลงไป มันจะสำเร็จได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์สู้ต่อไปอีกสักหน่อยอีกสักอาทิตย์หนึ่ง หนทางข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างสดใส ทำอะไรก็จะได้สิ่งดี ในอนาคตนะครับ แต่ว่าเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ควรจะต้องไปเหนื่อย ถ้าหากใครยังไม่ได้ริเริ่มทำอะไรเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าที่มันยากสุดก็ทำไปเถอะผลมันออกมาดี แต่ว่าลำบากไหมก็ลำบากจริงๆ แต่ว่า ทำไมมันแต่เยอะจัง เปล่าเลย มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเน้นว่าถึงแม้มันจะพลิกไปพลิกมา แต่มันจะดีในบั้นปลายตอนจบ ก็ต้องฝากไว้ในเรื่องนี้สำหรับชาวราศีกันย์นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์กับชาวราศีกันย์ ถ้าหากเป็นเรื่องของชาวราศีสิงห์ควบคุมอารมณ์ ควบคุมบุคลิก ปรับตัวไปตามทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับตัวไปตามคนที่เราพูดคุยด้วยเรื่องเจรจาผลประโยชน์อะไรพวกนี้มันก็จะผ่านฉลุยไปได้ ส่วนชาวราศีกันย์นั้นก็เป็นเรื่องราวที่ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็จะเหนื่อยยากลำบากยากเข็ญนิดหน่อย แต่มันก็แค่เหนื่อยกาย ผลของมันจะออกมาดี เราคาดหวังผลอะไรที่ให้มันเติบโตให้มัน คืนผลคืนทุนแก่เราในอนาคตเราก็จะได้จากมันได้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ เราก็จะขายกันทุกคลิปอย่างนี้แหละฮะ จนกว่าเราจะมี คน Subscriber เยอะขึ้นนะ แน่นอนเราต้องอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้ว ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ติชมกันได้ สุดท้ายนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติกันทุกคนนะครับ ทีมงานตาณฑวะ สวัสดีครับ